10 สถานที่มูแล้วปังสุดๆ ตามไปมูที่แรกกันค่ะ กับศาลเจ้าพ่อเสือ ศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนมักไปขอพรแก้ชง สะเดาะเคราะห์เสริมดวงชะตา ยิ่งในช่วงต้นปีผู้คนจะหลั่งไหลเดินทางไปขอพรกันอย่างไม่ขาดสาย 2. พระพิฆเนศไปมูกันต่อที่พระพิฆเนศค่ะ หน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สายมูรู้จักกันอย่างดี และพระพิฆเนศเป็นเทพองค์แรกที่ต้องไหว้สักการะก่อนเสมอไม่ว่าจะประกอบพิธีใด ๆ ตามความเชื่อขององค์พระพิฆเนศคือบรมครูแห่งศาสตร์ศิลปะและความสำเร็จ ใครที่อยากขอพร ของานประสบความสำเร็จอย่างลุล่วง ไม่มีอุปสรรคใดๆ สามารถมากันได้ที่บริเวณลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ทุกคนจะเห็นองค์พระพิฆเนศประดิษฐานอยู่ รวมไปถึงร้านขายเครื่องสักการะ ใครที่ไม่สะดวกเตรียมของมา ก็สามารถซื้อจากที่นั่นได้เลยค่ะ 3. พระพรหมเอราวัณเทพผู้สร้างโลกกำหนดชะตาทุกสรรพสิ่ง ใครที่ต้องการขอในเรื่องหน้าที่การงานต้องไม่พลาดการเดินทางมูที่นี้ค่ะ ซึ่งพระพรหมจะตั้งอยู่ข้างโรงแรมแกรนด์ไฮเอทเอราวัณบริเวณแยกราชประสงค์ นอกจากจะขอเรื่องหน้าที่การงานแล้วนะคะ ก็สามารถขอเรื่องชื่อเสียง ครอบครัว บอกเลยว่าปังสุดๆ สังเกตได้จากผู้คนที่แวะเวียนไปสักการะ หากใครมีการบนบานศาลกล่าว สามารถแก้บนด้วยการนำจากคณะนางรำด้านข้างศาลได้อีกด้วยค่ะ 4. พระแม่รัศมี พระแม่รัศมีเป็นเทพีแห่งความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์และโชคลาภ พระแม่รัศมีถือว่ามีสิริโฉมที่งดงาม ถือดอกบัวไว้ทั้งสองพระหัตถ์ ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจ นักศึกษา นักท่องเที่ยว หรือดารานักแสดงก็ต่างพากันมาขอพรกับพระแม่รัศมี ซึ่งมีความเชื่อว่าใครที่นับถือบูชาพระแม่รัศมี จะทำมาค้าขายได้ดี การเจรจาต่อรอง การประกอบธุรกิจไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ 5. วัดมหาบุตร สายมูสายเสี่ยงโชค ปักหมุดกันที่วัดมหาบุตร หรือที่รู้จักกันอีกชื่อหนึ่งคือศาลย่านาคพระโขนง ที่ผู้คนเคารพและศรัทธา รวมไปถึงตำนานที่ถูกเล่าขานกันอย่างยาวนานในเรื่องของความรัก รวมไปถึงเรื่องเกณฑ์ทหารด้วย แต่อีกเรื่องที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือเรื่องเสี่ยงโชค บอกเลยว่าปังมากๆ ใครที่อยากมูขอพร ขอโชคขอลาภต้องมาเลยค่ะ สมหวังแน่นอน 6. วัดจุฬามณี สมุทรสงคราม เดินทางออกนอกกรุงเทพกันอีกนิดนึงที่วัดจุฬามณี วัดชื่อดังที่ผู้คนต่างเดินทางไปสักการะบูชา สังขารที่ไม่เน่าเปื่อยของหลวงปู่เนื่อง และไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณเทพที่คอยปกปักรักษามนุษย์และปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากชีวิต รวมไปถึงเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภความมั่งคั่ง ร่ำรวย งานเด่น งานดัง เงินปัง มาไหว้และสมหวังสมปรารถนาแน่นอน 7. วัดนางตะเคียนสมุทรสงคราม เป็นอีกหนึ่งวัดในจังหวัดสมุทรสงคราม คือวัดนางตะเคียน หรือวัดยักษ์แม่ใหญ่ เป็นวัดเก่าแก่ที่มีอายุกว่า 400 ปี ที่วัดนี้นะคะมีความเชื่อว่าถ้าได้มากราบสักการะบูชาหลวงพ่อรุ่งเรือง จะมีความรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ครอบครัว แบบปังๆ ส่วนสายโชคลาภต้องไปไหว้ที่ยักษ์แม่ใหญ่ ขอด้านการเงิน การงาน โชคลาภสมหวัง ปีใหม่ทั้งทีเดินสายเติมบุญกันค่ะ 8 8 วัดหลวงพ่อโสธร วัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดฉะเชิงเทรา นอกจากคนในพื้นที่แล้ว ความศักดิ์สิทธิ์และแรงศรัทธาทำให้ผู้คนจากจังหวัดอื่นๆ เดินทางมากราบไหว้ด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนใหญ่ทุกคนจะมาขอเรื่องงาน ขอพรเรื่องเงิน เรื่องการทำมาค้าขายประสบความสำเร็จ ส่วนเรื่องที่ห้ามขอคือเรื่องทหารเรื่องลูก ถ้าอยากรู้ว่าหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน ดูได้จากไข่ต้มที่ทุกคนนำไปแก้บนกันได้เลยค่ะ 9. วัดเลขธรรมกิจนครนายก เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยา ที่มีซุ้มประตูปกคลุมไปด้วยรากต้นไม้ รวมไปถึงกำแพงเก่าบางส่วน และมีโบสถ์ปกโพอายุกว่า100 ปีให้ชื่นชมความงามอีกด้วย ส่วนวิธีการไหว้คือให้เรายืนด้านหน้าของซุ้มเข้าโบสถ์แล้วตั้งจิตอธิษฐาน จากนั้นเดินผ่านประตูให้เอามือข้างใดข้างหนึ่ง แตะที่ซุ้ม แล้วเดินลอดไปกับพระประธานด้านในเพื่อความเป็นสิริมงคล ขอเรื่องหน้าที่การงาน โชคลาภ การเงินการทอง ให้ปังไปตลอดทั้งปีค่ะ ปิดท้ายกันที่วัดดังอย่างวัดตะโก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่หลายคนรู้จักและไปกราบไหว้หลวงพ่อรวย พระเกจิชื่อดังที่มีชื่อเสียงในเรื่องวัตถุมงคลต่างๆ รวมไปถึงความเชื่อว่าที่ใครมากราบไหว้บูชาจะทำให้มั่งมีร่ำรวยเงินทอง มีกินมีใช้ไม่ขาดสาย และนี่คือ 10 สถานที่ที่สายมูไม่ควรพลาดค่ะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอย่างไร ฝากสายมูติดตามกันด้วยนะคะ